นักเรียน อีวัน เป็นอะไรนักเรียน มึงหลอกกูด้วยอีวัน เห็นกูตายมึงสะใจมากใช่ไหม มึงหนีไม่พ้นหรอกมึงทำอะไรกูไว้มึงเจ็บมากกว่ากูหลายเท่า กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึง กูได้ข่าวมึงไปขายไตมา มึงขายได้เท่าไหร่วะ
กูได้สี่ล้านเจ็ดอะมึง
หูโคตรเยอะ และไอเมย์กูได้ข่าวมันไปขายปอดมา มึงรู้ป่ะมันได้เท่าไหร่
ไอเมย์ไม่ได้ตั้งเก้าล้านสองนุ่น
เชี่ยเยอะสัตว์ทำไมกูขายได้แค่พันห้าเองวะ
มึงขายอะไรวะ
ขายหี
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ จริงๆครับคิดยังไงเกี่ยวกับดาวครับ
แต่ได้ยินมาว่าดาวโดนปลดออกแบบนี้จริงๆก็ได้เป็นพรี